วิหารไกรลาศ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ ที่ศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของอินเดีย ยืนยันว่าวัดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นที่นี่โดยบังเอิญ เส้นทางการค้าที่ใหญ่ที่สุดผ่านที่นี่ในสมัยโบราณ อะไรคือความสัมพันธ์ระหว่างการปฏิบัติทางศาสนากับธุรกิจ ประเด็นก็คือในสมัยโบราณ อินเดียดำเนินการค้าขายอย่างไม่มีข้อจำกัด สินค้ามีมูลค่าสูงผิดปกติในประเทศอื่นๆ พ่อค้าและมหาราชาหลายคนร่ำรวยเป็นพิเศษ พวกเขาบริจาครายได้ส่วนหนึ่ง เพื่อสร้างวัดทางศาสนาและตั้งประติมากรรมในถ้ำเอลโลรา ไม่จำเป็นต้องส่งทองคำที่จ่ายให้กับงานของช่างฝีมือโบราณ วัดถูกสร้างขึ้นถัดจากเส้นทางการค้า ซึ่งส่วนใหญ่ทำธุรกรรมศาสนสถานของศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดูและศาสนาเชน เติบโตขึ้นที่นี่ทีละแห่ง ตลอดหลายศตวรรษและปัจจุบัน ศาสนสถานเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจน ถึงความอดทนทางศาสนาที่ปกครองในดินแดนอินเดีย ในศตวรรษที่ สิบสี่ วิหารแห่งเอลโลรา ได้รับผลกระทบอย่างมาก จากการต่อสู้ของชาวมุสลิมกับคนต่างศาสนา แต่ถึงแม้พวกเขาจะพยายาม พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะหินบะซอลต์ที่แข็งได้ หากคุณอ่านประวัติศาสตร์ของอินเดียอย่างละเอียด คุณจะเข้าใจได้ว่า ทำไมวัดฮินดูจึงมีอิทธิพลเหนือถ้ำเอลโลรา ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ หก ศาสนาพุทธถูกแทนที่ด้วยศาสนาฮินดู ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ การขุดค้นของนักโบราณคดี และการศึกษาอายุของวัดในถ้ำเอลโลรา พิสูจน์อีกครั้งว่าวัดพุทธ ถูกแกะสลักก่อนและต่อมาคือวัดฮินดู ในศตวรรษที่ แปด วิหารไกรลาสนาขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้น และในตอนท้ายของศตวรรษที่ สิบ วิหารเชนห้าแห่งถูกแกะสลัก โดยทั่วไปแล้วถ้ำเอลโลรา เป็นตำราประวัติศาสตร์ประเภทหนึ่ง ซึ่งบอกเล่าเกี่ยวกับลัทธิทางศาสนา ที่เคยเกิดขึ้นในอินเดีย ด้วยความช่วยเหลือของวัด และประติมากรรมมันถูกสร้างขึ้นมากกว่าร้อยปี ในศตวรรษที่ แปด ถูกแกะสลักจากเสาหินก้อนเดียว แต่ตามปกติแล้วบางสิ่งไม่ได้สร้างจากล่างขึ้นบน แต่จากบนลงล่างและจากด้านข้าง วัดแห่งนี้ประดับประดาด้วยงานแกะสลัก อันงดงามเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาไกรลาศ ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์โดยตัวแทนของสี่ศาสนา ได้แก่ชาวพุทธฮินดูเชนและสาวกแพน ซึ่งเป็นหัวใจของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวกของศาสนาฮินดู นับถือเคเลชเป็นภูเขาที่เป็นที่ตั้งของพระอิศวร ในขั้นต้นวัดถูกทาสีขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อให้ดูเหมือนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกคลุมด้วยหิมะ ถ้ำพระพุทธเจ้า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้ำวิชวากามา เป็นถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาถ้ำเอลโลรา และมีอายุตั้งแต่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ที่น่าสนใจคือถ้ำจะใหญ่ขึ้น และสวยงามมากขึ้นเมื่อคุณเดินไปทางเหนือ นักวิทยาศาสตร์อธิบายสิ่งนี้ โดยความต้องการศาสนาฮินดู ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากใน หกร้อย วัดฮินดูแห่งแรก ปรากฏขึ้นที่นี่อารามฮินดูแห่ง เอลโลรา ค่อนข้างแตกต่างจากถ้ำพุทธ ทั้งในด้านรูปแบบและการตกแต่ง ถ้ำเหล่านี้ถูกแกะสลักจากบนลงล่าง และมีรูปร่างหลายขั้นตอน มีถ้ำทั้งหมด สิบเจ็ด ถ้ำที่แกะสลักระหว่าง หกร้อยถึงแปดร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว พวกเขาครอบครองส่วนกลางของหิน และจัดกลุ่มรอบวิหารไกรลาศที่มีชื่อเสียง ผนังของอารามฮินดูต่างจากถ้ำศักดิ์สิทธิ์ และเงียบสงบของศาสนาพุทธ ตรงที่ปูด้วยภาพนูนต่ำที่มีชีวิต ซึ่งแสดงภาพเหตุการณ์จากคัมภีร์ ของศาสนาฮินดูทั้งหมดนี้อุทิศให้กับพระศิวะ แต่ยังมีรูปพระวิษณุและอวตารต่างๆ ถ้ำเชน ถ้ำที่อายุน้อยที่สุดในเอลโลรา คอมเพล็กซ์ และมีอายุย้อนกลับไป แปดศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ปี ตั้งอยู่ทางเหนือ สอง กิโลเมตร ซึ่งมีถนนลาดยางผ่าน สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของปรัชญา และประเพณีของเชน รวมทั้งการบำเพ็ญตบะที่เคร่งครัด พร้อมการตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง อารามเหล่านี้ไม่ใหญ่เท่ากับอารามฮินดูและพุทธ แต่มีงานศิลปะที่วิจิตรบรรจงเป็นพิเศษ ภาพวาดอันงดงามที่ครั้งหนึ่ง เคยปกคลุมหลังคาวัดทั้งหมด ได้รับการเก็บรักษาไว้ที่นี่บางส่วน วัดถ้ำไกรลาสนาถอันสูงส่ง สร้างโดยไกรลาศภายใต้การดูแลของกษัตริย์อินเดีย จากตระกูลราชตระกูลในตำนาน สถาปนิกสมัยใหม่อ้างว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ สร้างขึ้นตามแผนผัง ที่ได้รับการตรวจสอบจนถึงรายละเอียดที่เล็กที่สุด นักประวัติศาสตร์ที่ได้ศึกษาเอกสารโบราณ ที่หลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้กล่าวว่า วิหารของไกรลาสนา มีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นประตูแห่งสวรรค์ และเป็นตัวกลางเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับพลังที่สูงกว่า ด้านบนคนงานขุดร่องลึกในหิน ซึ่งจะช่วยให้ช่างแกะสลักจากทุกทิศทุกทาง สร้างทางเดินเข้าสู่ห้องโถงใหญ่ได้ ช่างฝีมือแกะสลักเพดานด้านบนสุดของโลก จากด้านบน จากนี้สรุปได้ว่ามีการขุดบ่อน้ำชนิดหนึ่ง ก่อนจากนั้นจึงทำงานทั้งหมดเสร็จ ไกรลาสนาตามแบบแผนของสถาปนิก แบ่งออกเป็นสามส่วน นอกจากพื้นที่ทั้งสามนี้แล้ว ยังสามารถนับห้องเพิ่มเติมได้อีกจำนวนมาก ซึ่งแต่ละห้อง จะอุทิศให้กับเทพองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะ ในวัดคุณสามารถเห็นรูปปั้นของพระศิวะ ซึ่งเป็นปีศาจหลายอาวุธที่เรียกว่าทัศกัต ซึ่งตามการบูชาแล้วเป็นเจ้าแห่งพลังมืดทั้งหมด หมู่บ้านในรัฐมหาราษฎร์ของอินเดีย ห่างจากเมืองออรังกาบัดไปทางตะวันตกประมาณ สามสิบ กิโลเมตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ระบบถ้ำได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก ถ้ำแห่งเอลโลรา เป็นเครื่องพิสูจน์ความเงียบของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ของสามศาสนาในเวลาเดียวกัน ซึ่งมีคุณค่าทางศิลปะสูง ทำให้สถานที่นี้มีความสำคัญยิ่งขึ้น สำหรับวัฒนธรรมโลกความลึกลับนี้ รวมถึงประติมากรรมที่สวยงาม วัดวาอารามบรรยากาศลึกลับ ที่แผ่ปกคลุมทั้งหมดนี้ในสถานที่เล็กๆ ที่มืดและน่ากลัว ทำให้ถ้ำเอลโลรา เป็นวัด สามสิบสี่ แห่ง ที่เป็นของลัทธิศาสนาสามแห่งตั้งอยู่ในถ้ำมืด และคำถามก็เกิดขึ้น ปรมาจารย์ในสมัยโบราณ จะสร้างสิ่งมหัศจรรย์อันงดงาม และยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร หากไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย เป็นที่น่าสังเกตว่าถ้ำเอลโลรา มีความมหัศจรรย์มากมาย จนเป็นที่ยอมรับกันง่ายๆว่า วัดฮินดู สิบเจ็ด แห่ง วัดพุทธ สิบสอง แห่ง และวัดจาไนห้าแห่ง ล้วนอยู่ในอาคารเดียวกัน รายการมรดกโลกของยูเนสโก อธิบายถึงถ้ำเอลโลราไม่ใช่แต่ละวัด ที่ด้านบนของภูเขาไกรลาส มีวัดขนาดใหญ่ ไสยศาสตร์ เรียกว่าไกรลาสนาถ มันยังถูกกำหนดให้กับเอลโลราเคฟ คอมเพล็กซ์ ดังนั้นตามตำนานฮินดูโบราณเชื่อว่า วัดนี้นำไปสู่สวรรค์และพระอิศวรสถิตอยู่ในนั้น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ แกะสลักจากหินเสาหินและตกแต่งด้วยงานแกะสลัก ความงดงามที่แทบจะอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ บางทีแม้แต่บริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด ก็ไม่กล้าที่จะทำซ้ำผลงานของปรมาจารย์ในสมัยโบราณ อย่างไรก็ตาม ไกรลาสนาถูกสร้างขึ้นภายใต้การดูแลของมนุษย์ ไม่ใช่เทพเจ้าหรือตัวแทนของอารยธรรมมนุษย์ต่างดาว แผ่นทองแดงที่พบ ในโรงเก็บของแห่งหนึ่งของวิหารไซวา เป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องนี้ มันอาจประมาณนี้ อาพระอิศวรผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะสร้างปาฏิหาริย์เช่นนี้ โดยปราศจากเวทมนต์ได้อย่างไร หลังจากเข้าใจคำขอร้องของอาจารย์ต่อพระอิศวรแล้ว เป็นที่แน่ชัดว่า ไคลาสนาธาถูกผูกมัดคนธรรมดา อย่างไรเสียในสมัยโบราณก็สำเร็จจริง คำพูดตัดวัดนี้หรือไม่ น่าเสียดายที่ยังไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้ มีสมมติฐานของนักโบราณคดี สถาปนิกและสถาปนิก แต่ก็ยังมีทฤษฎีที่อธิบายไม่ได้สำหรับลูกหลานของเรา ในเวลานี้เราสามารถประหลาดใจ กับผลงานของปรมาจารย์โบราณ ที่เปิดเผยให้โลกเห็นถึงถ้ำลึกลับแห่งเอลโลรา ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ ที่สำคัญที่สุดของอินเดีย ถึงแปดตามคำสั่งของผู้ปกครองราชวงศ์ราชตระกุฎ ชาวพุทธเชนและฮินดู และวัดต่างๆถูกสร้างขึ้นใกล้กับเมืองหลวงเอลโลรา ในตอนนั้นบนหินส่วนนั้นซึ่งเป็นสถานที่แสวงบุญ ตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่เจ็ด มีถ้ำพระอิศวรถ้ำเล็กๆและการสร้างคอมเพล็กซ์โดยทั่วไป มีสาเหตุมาจากกฤษณาราชาที่หนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง โดยพบจารึกและแผ่นทองแดงในถ้ำซึ่งระบุว่า เป็นเขาผู้สั่งให้สร้าง วิหารที่มีลักษณะมหัศจรรย์บนภูเขา ในความเป็นจริงงานนี้ดำเนินการภายใต้ราชตระกูล อย่างน้อยสามชั่วอายุคน ทรูวาราชา โกวินดาสาม และอโมกาวา ซึ่งปกครองตั้งแต่ปี เจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง แปดร้อยแปดสิบ ถ้ำเอลโลรามีวัดและอาราม สามสิบสี่ แห่ง ยาวประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งแกะสลักไว้ในหินบะซอลต์ พวกเขาถูกสร้างขึ้นสลับกัน โดยตัวแทนของขบวนการทางศาสนาที่แตกต่างกัน ระหว่างศตวรรษที่ หก และ สิบ เขตรักษาแห่งเอลโลรา เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความชื่นชม ในทักษะของปรมาจารย์ชาวอินเดีย ในการจัดการหินทั้งถ้ำ และสถาปัตยกรรมหินของคอมเพล็กซ์นี้ เชื่อมต่อโดยตรงกับธรรมชาติ ดูเหมือนว่าเกิดจากส่วนลึกของโลก โดยกลมกลืนกับทุกสิ่งรอบตัว ประเพณีสถาปัตยกรรมถ้ำแพร่กระจายในอินเดียตั้งแต่ศตวรรษที่สองก่อนคริสต์ศักราช ก่อนคริสต์ศักราช มีพัฒนาการหลายศตวรรษในช่วงเวลานี้ สิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับความเจริญรุ่งเรือง ของพุทธศาสนาในระหว่างที่วัดถ้ำกลายเป็นเรื่องธรรมดา ในยุคตอนต้นมีการแกะสลักไปแล้วหลายแห่ง เอลโลราและอชันตา มีวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดหลายแห่ง แต่ถ้าอชันตามีชื่อเสียงในด้านภาพวาดที่งดงามเป็นหลัก เอลโลราก็มีความโดดเด่นในด้านประติมากรรมไม่น้อย เทวสถานของวัดแห่งนี้ ถือเป็นขุมสมบัติล้ำค่าของประติมากรรมอินเดีย โดยมีตัวอย่างที่สวยงาม ซึ่งแสดงถึงตำนานอินเดียที่ไร้กาลเวลา ร่างเดียวและรูปแบบหลายรูปร่างของเทพเจ้า และตัวละครในเทพนิยาย แม้ว่าตอนนี้จะพิการไปตามกาลเวลา และน้ำมือของอนารยชน ยังไม่สูญเสียการแสดงออกและความสามัคคีในอดีต ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเติมเต็มห้องโถง ที่ว่างเปล่าด้วยชีวิตที่มีมนต์ขลัง สาเหตุหลักมาจากเทคนิคการเล่นแสง และเงาที่สถาปัตยกรรมอินเดียชื่นชอบ เมื่อแสงกระจายผ่านช่องหน้าต่างและหักเหาสู่วัดในถ้ำ